อ่ะถ่ายไว้เลย เสียงตรงนี้จะหลุด ตรงที่สุด
มันคืออะไร มันคืออะไรครับ นี่ขนาดเป็นเลโก้นะ ถ้าเป็นของไมครับจริงๆจะขนาดไหนเนี่ย ใช่ไหม
ตัวตัวก็ไม่พอ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าตัวต่อมันน้อยอันนี้มันเยอะ
ใช่ไหม <laughs> ถ้าอยากได้เยอะๆต้องทำยังไง
ทำ ไม่รู้ดิ
อยากได้เยอะๆต้องทำยังไง
อ่านให้คล่อง
อ่านให้คล่อง อ่านอะไรให้คล่อง
ให้สบูน
เออ
คล่องนึง ก็ได้เยอะแต่ตัวต่อก็ยังไม่พออยู่ดี
เอ้า เราต้องทำยังไงอ่ะ
ก็ อ่านถึงแม่สามไงสิบสามอ่ะ
อ่านให้ถึงแม่สิบสาม โอเค
แล้วเสร็จแล้วตัวต่อมันก็ไม่พออีกอ่ะ
เอาแล้วเราต้องทำยังไงอีกอ่ะ
ทำไมไม่รู้สิ
เออ แค่ Ozone ตั้งใจเรียนแค่นั้นแหละ
หืยแย่แล้วสิตัวต่อมันเยอะขนาดนี้
เอาสรุปตัวต่อมันเยอะหรือมันน้อย
เยอะ
อ้าว
อันอันเลโก้เยอะแต่ไม่ใช่
มัน
มันก็เยอะแต่มัน ไม่
มันยังไงอะ สรุปยังไงอะ เราไม่ต้องซื้อแล้ว เราซื้อเลโก้กากๆเล่นกันดีกว่า ดีไหม
เอาไหมครับป้า เอาไหมครับป้า
เอาแค่เลโก้กากๆนี้ก็พอ ร้อยสองร้อยก็พอละ
โอ้ยเอาไหมครับเถอะเอาไหมครับเถอะเอาไหมครับเถอะ
อืม โอ
โอ้เคทายสิ
เออ ถ้าเป็น ถ้าได้ไหมคะ จะตั้งใจเรียนไหม
โอ้โอ้ลง
เออเดี๋ยวตั้งใจเรียน โอ้โห อืม อันนี้ก็ต่อได้เหมือนกันนะแน่ อันนี้ถูกกว่าไมคราฟอยู่นะ ตัวต่อไมคราฟมันแพง เอางี้ไหม ดีไหม เปลี่ยนเป็นแบบนี้ดีไหม ได้เยอะด้วย ทำไหมลูก ดีไหม
ดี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 
อ่าโซน ดีไหม
ดี
เรา เราเปลี่ยนเอาจากตัวต่อไมคราฟเป็นตัวต่อเลโก้กากๆเงี้ย แทนได้เยอะดี เอาไหม เอาไหม
เอาแต่เอาไว้ครับด้วย
เอาไหม เอาไหมคะเอาด้วย ไม่ขี้โลภวะ
แม่จะสั่งเลโก้ตอนไหน
ยังไม่รู้เลย มันของมันอยู่ต่างประเทศอะ รอก่อน
แม่เคยซื้อเลโก้ไหม
เนี่ยอยากจะซื้อมา คนละชุดกับแม่ คนละกล่อง อันนี้มีกี่กล่องละ สามกล่องแล้วกัน
แม่เคยต่อให้โซนไหม
เคยสิ
ตอนเด็กๆโซนเล่นแบบนี้ไหม
โอ้ เสียน้ำตามาเยอะแล้ว อ่ะนี่มันคืออะไรสวยงาม
แม่ครับ
ไม่ครับต่ออย่างนี้ก็พอแล้วมั้ง ไม่ต้องไปซื้อหรอกไม่ค่าแพงที่ เอาไปทิ้งลูกกินนมเสร็จแล้วไปทิ้งไป หมดยังรีบกิน
แล้วแอบ
ไหนดูดิ
ขอบคุณนะ
เออ ขอบคุณนะครับดูสิ
ขอบคุณนะครับ
อ่ะเอาไอ้ไอ้ถุงมันมีไหนอ๋อไม่ได้แกะออกมา อ่ะ เอาตัวไมครับมีไหนอ่ะหายไปไหนแล้วขึ้นมาสองตัว
ฮะ เดี๋ยวครับเนี่ยเหรอ
อืม
นี่นะ เออหัวมัน หาดูก่อนแล้วมันหายไปไหนเนี่ย ไม่ เรา
อื
หายไปแล้ว
ม นี่มันตัวอะไรอ่ะ โอโซบะบิกาจูที่ไหนมา เนี่ย
เนี่ยกล่องนี่
โอ้เอ๊ะปิกาจูนี่มันแถม มาจากกาสปองที่ Ozone ไปอ่ะ
โอ้มีแมวด้วย
<laughs> ไปกาสปองที่ Ozone ไปอันหยอดเหรียญมา
แม่ดูโซนนี้สิ
อ่า
เนี่ย
อืม แมวนำโชค
โอ้ทำไมมันไม่ล้มอ่ะ
ไม่ล้มหรอกมันเป็นอันดุกดิก
อืม อืม
อืมอ่ะ Ozone ว่าอะไรนะ Ozone ว่าอะไรนะ เอา ไม่พูดแล้วพี่ดีๆจะดูเลยนี่ อืม ไหนถามใหม่สิ Ozone ว่าอะไร Ozone บอกแม่ว่าอะไรแต่แก อืม
โอ้ยโอ้ยจะเกิดไปเนี่ย
เออโซนถามแม่ว่าอะไร เอางั้นพี่ดีๆจะรู้ได้ไงล่ะ ว้าว ดู โอ้โหต่อได้ยังไงเนี่ย ไม่ล้มเหรอเลโก้มันกากนะ โอ้โห อลังการงานสร้าง
ไม่ล้มเลยใช่ไหม
อืม ทุกทีถ้าล้มนี่สนใจ ร้องไห้นะโอ้โหข้างหลังก็แบบ สวยทุกด้านเลยโอ้โห แล้วมันคืออะไร ฮะ มันคืออะไรเหรอ ไม่ครับ
นี่ครับ
เออเออ นั่งต่อไป เสร็จแล้วยังเนี่ย อันเนี้ยเสร็จแล้วใช่ไหม
ก็เล่นห้องแม่อยู่ดี
ว่าไปก็
เอาทำไมอ่ะ
กลับมาก็มืดแล้ว
โอ้ย ขอหน่อยเถอะ
อืม
เออจริงด้วยแล้วก็นอนเร็วด้วย
อืม เพราะอะไร
ไปโรงเรียน
<laughs> ดีใจไหม
ดีใจสิดีใจด้วย
ดีใจเรื่องอะไร
ไปโรงเรียน
โอ้โห อยากไปโรงเรียนขนาดนั้น
ไหนตึกสูงกว่า
อยู่บ้านไม่สนุกเหรอ
ก็สนุกอยู่นะ
อืม
ถ้าอยู่บ้านฉันชอบเต้นพับกระดาษ
อืม แล้วอะไรอีก
ชอบเรียนหนังสือที่บ้าน
แล้วชอบเรียนหนังสือที่บ้านสนุกเหรอ
อื
อืม เอ้าเราไม่คิดถึงครูปทุมเหรอ
คิดถึงอ่ะ
เออ
อีกที่มันสุด ตุ๊ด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 
อืม
โอ้ยเกือบล้ม
เดี๋ยวก็ล้มหรอก ต่อสูงมากไม่ดีเนี่ยเลโก้มัน
สูงแค่นี้แหละพอละเดี๋ยวฉันต่อแค่นี้ก็พอละ ถ้าสูงเลยท้องฟ้าล่ะ
ว้าเอาเลโก้ไหนมาต่อ
ก็ เอามาเยอะๆไง
อืม เวลาเก็บก็ยกอันเนี้ย ยกขึ้นใส่กล่องไว้เลย จะได้ เก็บง่ายๆ เก็บแล้วก็ยกออกไปไว้ข้างนอกน่ะ เดี๋ยวโรงเรียนเปิดละ
อ่ะอันนี้จะ ยกไปแล้วมันก็จะล้มนะ
ไม่ล้มหรอก
ทำยังไง
แม่หมายถึงว่ายกเก็บอะเราตอนเราเล่นไง ไม่เล่นแล้วเราก็เก็บไว้ ยกใส่กล่องมาเลย
อันนี้เหรอ
อืม
แล้วอันนี้มันจะล้มไหมล่ะ
ก็ก็เล่นจนเบื่อแล้วเราก็เก็บไง
อาตอนนี้ไม่ไม่ดู
อืม อืม